ผู้ชมคะคงไม่มีใครอยากที่จะถูกปฏิเสธ โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้โดยสารที่กำลังเรียกร้องรถแท็กซี่ หรือว่าพยายามที่จะเรียกรถแท็กซี่ แต่หลายๆ คนเชื่อว่าเคยโดนปฏิเสธมาแล้ว เลยกลายเป็นกำลังมีการรณรงค์กันในสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อระบุถึงมาตรการชัดๆเลยว่าควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรสำหรับผู้โดยสารที่ถูกรถแท็กซี่ปฏิเสธ คุณวิภาปิ่นแก้ววันนี้ลองปฏิบัติตามมาตรการนี้ค่ะว่าได้ผลจริงหรือไม่ค่ะ
ThaiPBS ลองสุ่มเรียกแท็กซี่ย่านสยามสแควร์ จุดนี้ถูกร้องเรียนปัญหาแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารเป็นอันดับต้นๆ ผ่านสายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ กรมการขนส่งทางบก ทดลองเรียกแท็กซี่จำนวน สาม คันช่วงบ่าย คันแรกเรียกไปส่งที่จังหวัดนนทบุรี คนขับแท็กซี่มีท่าทางหยุดคิด แต่ไม่ปฏิเสธ คันที่สองให้ไปส่งที่จังหวัดนนทบุรีเช่นกัน คันนี้ก็ไม่ปฏิเสธ คันสุดท้ายเรียกให้ไปส่งที่ตลาดสะพานใหม่ กรุงเทพ ก็ไม่ปฏิเสธเช่นกัน ทั้งสามคันไม่ปฏิเสธ จากการสอบถามผู้โดยสารบางส่วนเคยถูกปฏิเสธ และมีบางคนเคยร้องเรียนผ่านกรมการขนส่งทางบก แต่ไม่มั่นใจว่าจะได้รับการแก้ไขจริงจัง
ส่งรถมั่งครับ ไม่ก็คนนั่งเยอะไปครับ ถ้าไปกับเพื่อน
เขาจะเป็นคนที่แบบเลือกเลือกเลือกผู้โดยสาร
ก็ไม่เคยร้องเรียนนะเพราะว่าคิดว่าทำไปก็ก็เหมือนเดิม <laughs> ก็น่าจะแก้อะไรยาก ก็ก็ก็ทนนะครับก็ก็เรียกสามสี่คันก็ต้องมีสักคันหนึ่งก็ต้องไปฮะ
เคยครับผม ก็ส่วนมากก็จะเป็นส่งรถใช่ไหมฮะแล้วก็บางครั้งผมนั่งกลับตอนกลับบ้านอย่างเงี้ยฮะก็ทางที่จะไป บี ที เอส ที่กลับบ้านมันติดอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่ารถติดไม่ไป
คนขับแท็กซี่คนนี้ขับมากว่า ยี่สิบ ปี สะท้อนสาเหตุที่แท็กซี่ส่วนหนึ่งปฏิเสธผู้โดยสาร บางคนอาจมองว่าไม่คุ้มค่าในช่วงรถติด หรือมีความจำเป็นต้องไปส่งรถให้ทัน เพราะจะถูกปรับเงิน
ผมไม่เคยร้องเรียนคุณเลยนะ ใครเสียโอกาส ไอ้ที่ลุงได้หนูไปรังสิตนะสองร้อยบาท แต่แต่หนูเรียกไปสะพานใหม่ลุงไปร้อยกว่าบาท แต่พอสิบเมตรหนูลงแล้ว แล้วลุงก็เสียโอกาสไปแล้วก็ตีเปล่ากลับไปเรื่อยเรื่อยไม่มีใครไม่มีใครเราไม่สามารถจะไปร้องเรียนใครได้เลย
กระทู้หนึ่งในเว็บไซต์พันทิปถูกส่งต่อจำนวนมาก แนะนำให้ผู้ใช้แท็กซี่ที่ถูกปฏิเสธ ทดลองร้องเรียนไปที่กรมการขนส่งทางบก หลังจากร้องเรียนไปแล้ว จะมีข้อความแจ้งกลับไปบอกความคืบหน้า ว่าได้ดำเนินการอย่างไรกับแท็กซี่ที่ถูกร้องเรียน นอกจากสายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ แล้วก็แอปพลิเคชันรวมไปถึงเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบก ซึ่งจะเป็นช่องทางให้กับผู้โดยสารนั้นได้เข้ามาร้องเรียนแล้ว ซึ่งผู้โดยสารเองก็จะต้องจำวันเวลาสถานที่รวมไปถึงรูปร่างลักษณะของผู้ที่ขับรถด้วย และที่สำคัญนะคะก็จะต้องจำเลขทะเบียนแล้วก็สีของรถยนต์ให้ได้ด้วย เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกนั้นได้ติดตามตัวมาสอบสวนอีกครั้งค่ะ สถิติพื้นที่ที่ถูกร้องเรียนปัญหารถแท็กซี่สูงสุด ผ่านศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียน หนึ่งห้าแปดสี่ กรมการขนส่งทางบก ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่า หน้าห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนมีกว่า สองพัน ราย รองลงมาคือหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์กว่า หนึ่งพัน ราย ส่วนข้อหาความผิดที่ต้องพักใช้และเพิกถอนใบอนุญาตขับรถสาธารณะสูงสุด คือปฏิเสธรับจ้างผู้โดยสาร รวมสองข้อหากว่า สองร้อย ราย กรมการขนส่งทางบกได้ติดตามผู้กระทำความผิดไปตักเตือน เสียค่าปรับตามความผิด
อย่างนี้เป็นความชัดเจนอย่างหนึ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในระบบ คือเมื่อมีผู้ให้การสนับสนุนโครงการแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์แล้วเนี่ยเราต้องให้ความมั่นใจเขาว่าเรื่องราวที่ทุกท่านร้องเรียนเข้ามาเนี่ยทางศูนย์หนึ่งห้าแปดสี่เนี่ยรับไปดำเนินการต่อทุกกรณีไป ตั้งแต่การที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่ว่าเขาผู้ร้องเข้ามาเนี่ยจะมีความครบถ้วนหรือไม่เช่นถ้าร้องเข้ามามีแค่เลขทะเบียนเนี่ยเรามีระบบฐานข้อมูลอยู่ก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าใครเป็นเจ้าของจะติดต่อได้ที่ใครเพื่อจะเรียกตัวผู้ขับขี่มาดำเนินการ นะครับหลังจากนั้นแล้วก็ดำเนินการขั้นต่อไปคือเรียกตัวผู้ขับขี่มาสอบสวน
กว่า สอง ปีที่กรมการขนส่งทางบก เปิดให้ผู้โดยสารร้องเรียนปัญหารถสาธารณะผ่านหลายช่องทาง พร้อมบังคับใช้มาตรการลงโทษอย่างจริงจัง กับผู้ขับรถแท็กซี่ที่ทำผิด รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่า ผลตอบรับตลอด สอง ปี มีจำนวนผู้โดยสารร้องเรียนเข้ามามากขึ้น สาเหตุอาจไม่ใช่แท็กซี่ทำผิดกฎข้อบังคับมากขึ้นตามไปด้วย แต่เพราะผู้โดยสารมีช่องทางการร้องเรียนง่ายและสะดวกมากขึ้น วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน